แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงเรียนธาตุพิทยาคม ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เลย หนองบัวลำพู เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียน 175 คน จำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 21 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนธาตุพิทยาคม จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมทักษะอาชีพ บนพื้นฐาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมสู่สากล ชุมชนมีส่วนร่วม ภายในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนธาตุพิทยาคม ได้เข้าร่วมรับประเมิน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเป็นความรู้ที่ยั่งยืนนำไปสู่การดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของผู้เรียน ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา และชุมชนอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง
โรงเรียนธาตุพิทยาคม ได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้น้อมนำสู่สถานศึกษาโดยกำหนดเป็นนโยบายของสถานศึกษา มุ่งพัฒนาครูบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาเป็นหลักคิดหลักปฏิบัติ เชื่อมโยงบูรณาการลงในหลักสูตรสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนการสอนและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี ทั้งคิดดี พูดดี ทำดี ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมจนเป็นวิถีปฏิบัติ มีจิตใจเข้มแข็ง มีความรักสามัคคีซึ่งกันและกัน ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ยอมรับเข้าใจการเปลี่ยนแปลงตามกระแสโลกาภิวัตน์
สวัสดีครับ ผมนายสำเริงแก้วดวง ครูชำนาญการโรงเรียนท่าพิทยาคม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรลงสู่ครอบครัว โดยยึดหลักที่ว่าทำอย่างไรเมื่อมาสวนแล้วนำแต่ข้าวมาก็สามารถที่จะ หากินในสวนได้เลยโดยไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่นนะครับ จึงเริ่มต้นในการขุดสระเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย เลี้ยงกุ้งเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็ทำสวนแบบผสมผสานโดย การปลูกกล้วยเป็นหลักแล้วก็เสริมด้วยผลไม้ต่างๆที่เรา อยากจะรับประทานนะครับ หลังจากนั้นก็มาปลูกพืชผักสวนครัวที่มี ใช้ตามครัวต่างๆของเรานั่นแหละเพื่อการบริโภคกันเองในครอบครัว เมื่อเหลือกินก็นำไปแจกจ่ายแก่ญาติพี่น้องแล้วก็ นำไปจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมนตราสิงห์ออน ครูโรงเรียนธาตุพิทยาคม การปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันยึดหลักพออยู่ พอกิน พอใช้ ยึดความประหยัดตัดทอนค่าใช้จ่ายลดความฟุ่มเฟือยในการดำรงชีวิต เช่น การใช้จ่ายในครอบครัว จะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย รวมถึงตัวเราก็ต้องวางแผนการใช้ในแต่ละวัน ซึ่งเราจะได้รู้ถึงหลักการใช้จ่ายให้เหมาะสมกับครอบครัว และหลักการนี้ดิฉันก็ได้นำไปสอนนักเรียนที่ดิฉันสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนนำหลักการและแนวทางนี้ไปใช้ในการดำรงชีวิตที่บ้านของนักเรียนด้วยค่ะ
นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ เช่น หนูได้เรียนรู้กิจกรรมในฐานน้ำหมักรักสิ่งแวดล้อมค่ะ น้ำหมักคือธาตุอาหารต่างๆ เกิดจากกระบวนการการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ซึ่งครอบครัวของหนูประกอบอาชีพเกษตรค่ะ เช่น ปลูกมันสำปะหลัง ข้าวโพด การปลูกพืชซ้ำในดินเดิมยังทำให้หน้าดินเสียอีกด้วยค่ะ หนูจึงได้นำน้ำหมักรักสิ่งแวดล้อมไปทดลองใช้ ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งยังช่วยให้พืชเจริญงอกงามด้วยค่ะ ปราศจากสารเคมี และยังทำให้พ่อแม่ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการประหยัดเงินโดยการออมเงินค่ะ โดยการออมเงินหนูต้องใช้ความเพียรอย่างมาก ในการใช้เงินในแต่ละวัน ตั้งแต่หนูได้รับเงินมาจากพ่อแม่หรือรายได้เสริม หนูจะวางแผนการใช้เงินว่าวันนั้นจะใช้จ่ายอะไรบ้างค่ะ โดยหนูจะไม่นำเงินออกมาใช้โดยไม่จำเป็น และเงินของส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่เก็บค่ะ ซึ่งหนูวางแผนไว้ว่าจะมีเงินฝากธนาคารโรงเรียนทุกวันค่ะ
โรงเรียนธนาคารจัดตั้งขึ้นเพื่อให้นักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนรู้จักคุณค่าของเงินมากที่สุด ไม่ฟุ่มเฟือย ลุ่มหลงกับวัตถุนิยมที่ไม่จำเป็น การออมเป็นการแบ่งเงินส่วนหนึ่งสำหรับการออม อันจะส่งผลให้การดำรงชีวิตในอนาคตเป็นคนมีคุณภาพ
โรงเรียนธนาคารยังฝึกให้เจ้าหน้าที่ธนาคารทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบ มีความรอบคอบ มีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความสามารถ มีประสบการณ์ในการทำงาน มีความอดทน และยังมีความสามัคคีเสียสละต่อส่วนรวมอีกด้วยค่ะ
เป็นแหล่งรวมสรรพวิชา สั่งปัญญาความรู้คู่คุณธรรม กำเนิดฝัน ราชพฤกษ์ตั้งงานงามคู่เคียง และเรียงร้อยได้ชอบเฟื่องฟ้าลาวัน พัฒนามุ่งมั่นและสร้างสรรค์ ปั่นคนดีออกสู่สังคมให้งดงาม
สวัสดีค่ะ ฐานขยะรักโลกค่ะ
ที่ผ่านๆมาขยะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาในโรงเรียน ผู้คนส่วนมากละเลยและไม่เห็นคุณค่า ทั้งที่ขยะเหล่านั้นหากนำมาคัดแยกอย่างถูกวิธี จะสามารถสร้างประโยชน์ได้อย่างมาก และสามารถนำมาหมุนเวียน หรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ทำให้เราประหยัดทรัพยากร รวมทั้งลดปริมาณขยะ ซึ่งส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
เมื่อมีกิจกรรมขยะรักโลก สามารถสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนของเราในการคัดแยกขยะ และช่วยลดปริมาณขยะก่อนนำเข้าสู่กระบวนการกำจัดขยะ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการกำจัดขยะในโรงเรียน ทำให้โรงเรียนสะอาดและน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ฐานนี้เป็นฐานกิจกรรมการเรียนรู้และพอเพียงเลี้ยงไก่ค่ะ นักเรียนได้รับความรู้จากการวิธีการเลี้ยงไก่ การให้อาหารไก่ และการคัดแยกขนาดไข่ไก่ค่ะ นักเรียนสามารถนำไปใช้การประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเกิดคุณธรรม มีความรอบคอบ ตรงต่อเวลา เอื้ออาทรแบ่งปัน ซึ่งทำให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์คืออยู่อย่างพอเพียงค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคือนักเรียนแกนนำฐานกิจกรรมการเรียนรู้น้ำหมักรักสิ่งแวดล้อม
น้ำหมักสู่ความพอเพียง พอประมาณ เหมาะสมกับปริมาณการใช้น้ำหมัก สถานที่ใช้หมักผักผลไม้ สอดคล้องกับฤดูกาลของผักผลไม้ใกล้ตัวในท้องถิ่น เหมาะสมกับงาน ปริมาณ เวลา และจำนวนผู้ดูแล
มีเหตุผล น้ำหมักพืชผักผลไม้ใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง ใช้พืชผักผลไม้ในท้องถิ่นตามฤดูกาลที่มีมากล้นตลาดให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุ้มค่าโดยการหมัก ลดภาวะโลกร้อนจากปริมาณขยะเปียกในชุมชน มีภูมิคุ้มกัน เป็นทางเลือกลดการใช้สารเคมีโดยนำน้ำหมักใช้แทน มีความปลอดภัย เพราะหมักเองใช้เองตามสูตรโบราณ รู้จักแก้ไขปัญหาและที่พึ่งพาตนเอง เกิดนิสัยพอเพียงค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราฐานสิ่งสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์พอเพียง สถานที่ตั้งห้องศิลปะ บทเรียนที่เราได้รับจากการสร้างสรรค์ในสิ่งประดิษฐ์ในท้องถิ่น 1. นักเรียนใช้ความรู้ตามหลักองค์ประกอบศิลป์ 2. นักเรียนรู้จักใช้วัสดุอย่างรู้คุณค่าและมีความรับผิดชอบต่อชิ้นงาน 3. นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 4. นักเรียนสามารถสร้างรายได้เสริม และรู้จักใช้วัสดุในท้องถิ่น 5. นักเรียนและชุมชนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และต่อยอดภูมิปัญญาในท้องถิ่น
ครับสวัสดีครับผม นายสุทัศน์นุบาล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย และ คณะกรรมการสถานศึกษา ผมดีใจและภูมิใจ ที่มีส่วนร่วมพัฒนาโรงเรียนธาตุพิทยาคม หลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอันดับแรก ที่ต้องส่งเสริมจัดให้เกิดขึ้นในโรงเรียน ให้นักเรียนมีความรู้ตระหนักเห็นความสำคัญนำมาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตถ่ายทอดสู่ครอบครัวและชุมชนได้ กับผมยินดีให้ความร่วมมือและการสนับสนุนโรงเรียน ทุกกิจกรรมว่าจะเป็นการร่วมประชุม อบรมให้ความรู้ นักเรียนผู้ปกครอง จัดหางบประมาณพัฒนาโรงเรียน และสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตาม ปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัดชัย ก้นคำผู้ใหญ่บ้านกลุ่มอนุสรณ์หมู่ที่9อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ครับผมมีความดีใจและภูมิใจ ที่ได้รับความร่วมมือร่วมแรงจากคณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนธาตุพิทยาคม ที่ได้มีส่วนร่วมในการโน้มนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดย การนำความรู้ มาถ่ายทอดสู่ชุมชน ช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านนะครับ จนได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ทำให้ชุมชนมีความพึงพอใจ และชื่นชมในการทำงานของคณะคุณครูบุคลากร และนักเรียนโรงเรียนธาตุพิทยาคม เป็นอย่างมาก
จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงคือ ครูและบุคลากรมีความรักความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ และดำรงชีวิตอย่างพอเพียง มีการละลดเลิกอบายมุข ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งดำเนินการตามกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รู้จักเข้าใจและหาแนวทางช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ ในส่วนของนักเรียน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือเป็นคนสุภาพ มีสัมมาคารวะ มุ่งมั่นในการทำงาน มีน้ำใจช่วยเหลือกัน ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง คือ คิด พูด ทำ เหมาะสมกับตนเอง สามารถบอกเหตุผลในสิ่งที่ทำ และบอกวิธีป้องกันแก้ไขสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขใจในการทำงาน เป็นบ้านที่มีความสุข มีเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจ มีลูกๆนักเรียนที่น่ารัก